สมมึงอยากมาบ่ โอ้ย คือสิกินเบิดขอดเอ้ย พุ้นน่ะ
พี่น้อง เบิ่งรถตู้ข่อยสิขี่ไปลำมื้อแลงเปียง
โ
อ้ย ขี่รถแก่เบียร์
คักตั๊วเนาะ เมามาเบิดทางเด้อเดี๋ยวดิ
สมก็อยากมาอยู่ดอกบัดนี้
เออ คักบ่
คักบ่ เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ ไปขี่แต่รถบัส ขี่แต่รถตู้หลายบัดนี้
เออ บัดนี้ขี่รถขนของ
โอ้ย รถไปลำมาขี่รถแก่เบียร์ อาศัยขี่รถแก่เบียร์เขาเจ้าไป
ดีแท้เนาะ
ดีบ่
ดี
นี่แหละพี่น้อง เส้นทางที่บ่าวขอดกำลังสิเดินทางไปบ้าน ไปทำการแสดง วันที่ 8 ที่ 9 โอ้ย สุดยอด สุดยอด สัมผัสบรรยากาศใหม่ๆ ต้องห่อแบบมิดชิดเด้อพี่น้องนี่ บ่ซั่นบ่ได้ไง แต่เบิ่งไปฮอดหม่องอันเสียบ่าวขอดสิเป็นจั่งใด สิบ่ไงทวนบ่เตียนสลัดเสียออกได้ เห็นแต่หน่วยตาไว้ซะก่อน โอ้ย รถเช่ามันแพงพะนะ เขาเจ้าเลยให้อาศัยมั่งซี่ซะก่อนพะนะ กูเลยเมีย
ไปอยู่ เขาจ่ายไป จ่ายเดือนละ 12,000
ต่อไปก็สิเข้าแถวหมู่บ้าน หมู่บ้านเขาเจ้าพี่น้อง บ่าวขอดต้องห่อหน้าเด้ บ่ห่อบ่ได้ ฝุ่นหลาย นี่ก็สิเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านอันพี่น้องทาง สปป ลาวนี่ล่ะ ทางสิไปลำนี่ล่ะ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ เอ้ย โยกเป็นโยกบาดนี้ ยามฝนตกเฮ็ดจั่งใด ยามฝนตก เทื่อแรกที่บ่าวขอดได้เข้ามาสัมผัสจังซี่ล่ะว่าเป็นภูเป็นผา โอ้ย โอ้ หลังคาเขาเจ้าแดงเบิดเนาะ พุ้นล่ะ เบิ่งดูพี่น้องเบิ่ง โอ้ย คักคักคัก แล่นแฮงบ่ได้เนาะ ยังอีกไกลบ่นี่พ่อนี่
โอ้ย 100 โล
อีก 100 โล
กิโลเดียวหนึ่งมานี่
ว่าก็มาได้กิโลเดียว แม่
60 กิโลไป
60 กิโล
กิโลเดียวนี่ก็ยัง 59 กิโล
59 เหลือ 59 กิโล
ทางมันดีก็ได้นิดเดียว
โอ้ย นี่แม่น้อยๆ นี่แม่
ทางยางมาโดนมาดี